เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกันตพัฒน์ กิติอัชวาน รองอธิการบดีฝ่ายบริหารจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรพจน์ จุลสวัสดิ์ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการสภามหาวิทยาลัย อาจารย์ดรสัตพล มุ่งค้ำกลาง คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คุณสุภารัตน์ สินสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี ได้นำคณาจารย์และบุคลากรเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาประเพณีบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภูมิศาสตร์ภาคกลางครั้งที่ สามสิบ ศรีอยุธยาเกม ซึ่งในปีนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรธาตรี มหันตรัตน์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด สำหรับการแข่งขันกีฬาบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภูมิศาสตร์ภาคกลางในครั้งนี้ จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อที่จะเชื่อมความสัมพันธ์อันดี ระหว่างบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภูมิศาสตร์ภาคกลาง ซึ่งประกอบด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา และมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ได้ส่งเสริมการมีน้ำใจนักกีฬาปฏิบัติตามกฎกติกาและมาตรฐานสากล ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้จัดส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันใน ห้า ชนิดกีฬาประกอบด้วย ฟุตบอลชาย วอลเลย์บอลทีมชาย ทีมหญิง แชร์บอล และเปตอง จากนั้นในภาคค่ำผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมเป็นเกียรติในงานเลี้ยงสังสรรค์ และพิธีมอบถ้วยรางวัล พร้อมกันนี้อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้เป็นผู้แทนของมหาวิทยาลัยในการรับมอบธงเจ้าภาพ ในการจัดการแข่งขันกีฬาประเพณีบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏครั้งที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน